สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูห้วยนะคะ ห้วยกะปิ ห้วยที่ไหลลงอ่าว จังหวัดชลบุรีค่ะ
ทางนู้นก็มา น้ำใสอยู่นะ น้ำกำลังลง มีคนหว่านแหอยู่ที่สะพานนู้น เดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวเขาจะดึงแห เดี๋ยวซูมค่ะ ซูม ซูม ได้ปลาหรือเปล่า ดึงสิคะ ดึงสักที จะได้ปลาหรือได้อะไร เขาดึงขึ้นมาแล้ว เห็นไหมคะ เขาเขย่า ไปแล้วพี่สาวรอ
ฮานะ เคระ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  เคระไม่มีอะไรให้กินเลยวันนี้ว้ายพี่ไหล หมาตะกะ
มาการเล็ต
จิบิ จิบิ
กลับมาแล้วก็มาเยี่ยมพ่อบ้านค่ะ ที่นี่ แว้นมอเตอร์ไซค์มากับหลานสาวทุกวันค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ